ข้าพเจ้าเป็นโจรใหญ่ หากินแต่ลาบช้าง เลยบ่อยากฮอดลาบไก่
เนื้อไก่พร้อมแล้ว เสร็จแล้วเราจะไปปรุงครับ ปรุงเสร็จแล้วเรา กะสิเอาไปคั่วครับ ครับ เนื้อไก่ประมาณ 3-4 ขีด หยุมมาเลยครับ ปรุงครับ เฮ็ดลาบครับ ใส่บักนาวครับ ลองเบิ่งครับ เฮ็ดแต่ลาบแนวอื่น ลาบหมู ลาบ งัว เฮ็ดลาบไก่ลองเบิ่งครับ ข้าพเจ้าเป็นโจรใหญ่ หากินแต่ลาบช้าง เลยบ่อยากฮอดลาบไก่ แต่มื้อนี้อยากลาบไก่ครับผม บ่เว้าหลายยายห่าง ปรุงแล้วดอก มื้อนี้ฝนตกครับ บ่ได้ออกไปทางนอกครับ คั่วแล้วครับ ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย ดู มือเดียวก็เสียวได้ เอ้ย ไม่ใช่ มือเดียวก็เฟี้ยวได้ เดี๋ยวเอาน้ำมาหยอดก่อนครับ หยอดน้ำกันหม้อไหม้ซะก่อนครับ หยอดน้ำแล้วครับ หยอดน้ำกันหม้อไหม้ครับ ฝนตกครับ ออกไปเฮ็ดทางนอกบ่ได้ครับ ก็เลยได้เฮ็ดในห้อง โอ้ย กินกะอบอยู่นี่แหละครับ ฝนตกอยู่บึมบั่มบึมบั่มอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยเนื้อสุกถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ เมื่อกี้ซิมเบิ่งแล้วครับ หม้อผัดจางครับ ลาบจางครับ แนวกินเฮ็ดจาง ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ถึงมันฮ้อนนำละว่าครับ จางมากๆ นี่ก็บีบบักนาวเด้อ บีบบักนาวต้องใส่สองมือครับ